สวัสดีครับนี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง เกมคลุมถุงชน ชลน่านรุกถอยเพื่อไทยลุ้นนายกก๊อกสอง รบไปเจรจาไปชลน่านชี้การเมืองจับคลุมถุงชนเพื่อไทยก้าวไกลในกระแสข่าวปล่อยรายวันพรรคสีส้มได้ประธานสภาแลกพรรคสีแดงได้นายกก๊อกสอง วันที่ 29 มิถุนายน 2566 นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไปร่วมงานที่สถานีโทรทัศน์ Voice TV ตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งประธานสภาและยอมรับว่าพรรคตกเป็นจำเลยของด้อมส้ม ทั้งที่เพื่อไทยมีสิทธิ์ที่จะยื่นข้อเสนอตำแหน่งประธานสภาต่อพรรคอันดับหนึ่ง ช่วงบ่ายวันเดียวกันที่โรงแรมโรสวูดกรุงเทพอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธาร ชินวัตรได้เข้าร่วมประชุมกับพรรคก้าวไกลเพื่อหารือเรื่องการจัดทำงบประมาณซึ่งมีนายเศรษฐา ทวีสินนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชและนายจักรพงษ์แสงมณีเข้าร่วมด้วยส่วนก้าวไกลนำทีมโดยนางสาวสิริกัญญาตันสกุลและนายพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์ ที่น่าสนใจอุ๊งอิ๊งได้โพสต์คลิปวงประชุมลงอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นเดียวกับสิริกัญญาโพสต์ภาพลงเฟซบุ๊กเหมือนต้องการสื่อสารไปถึง FC ทั้งสองพรรคว่าพวกเราลงมือทำงานกันแล้ว ฝั่งแกนนำพรรคก้าวไกลได้มีการนัดประชุมด่วนเรื่องตำแหน่งประธานสภาอยู่ที่ทำการพรรคโดยไม่มีการแถลงข่าวใดๆตกค่ำมีรายงานข่าวอ้างมาจากพรรคเพื่อไทยในเรื่องตำแหน่งประธานสภาได้ข้อยุติแล้วโดยพรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งประธานสภาส่วนพรรคเพื่อไทยได้ตำแหน่งรองประธานสภา2ที่นั่ง ประเด็นที่น่าสนใจคือข้อตกลงข้างต้นนี้8พรรคร่วมรัฐบาลต้องเห็นชอบและรับรู้ร่วมกันว่าจะหนุนพิธาเป็นนายกแต่หากไม่ผ่านด่านสวพรรคก้าวไกลจะสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล คิดแบบชั้นเดียวเชิงเดียวแสดงว่าก้าวไกลขอประธานสภาแลกกับเพื่อไทยได้นายกก๊อกสอง เนื่องจากประเมินเสียงฝั่งสวแล้วพิธามีแนวโน้มไม่ผ่านด่านสวสูงมาก การเมืองแบบคลุมถุงชนตลอดสัปดาห์นี้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วและแกนนำพรรคเพื่อไทยต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ทัวร์ลงอย่างหนักหลังจากที่ประชุมสสของพรรคเสนอพรรคอันดับสองต้องการตำแหน่งประธานสภา นายแพทย์ชลน่านจึงโอดครวญว่าเราถูกมัดด้วยอานัตของประชาชน นี่ผมพูดหลายครั้ง แม้เราอยากออกไปแต่เราออกไปไม่ได้ แม้เราอยากออกไป ซึ่งเรามีสิทธิ์ด้วยนะครับที่จะออก แต่มันไม่ชอบธรรม เราถูกพี่น้องประชาชน 25 ล้านมัดเรากับพรรคก้าวไกลให้ติดกัน มันเสมือนพ่อแม่เราเราเป็นลูก เราถูกจับกุมถุงชน ให้มาแต่งงานกัน เราไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธจริงๆ คำว่าคุมถุงชนของหมอชลน่าน ถูกตีความหมายเป็นอย่างมากจากด้อมส้มและติ่งแดง ในข้อเท็จจริงพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล ก็ถือว่าเป็นคนละสายพันธุ์ สสเพื่อไทยส่วนใหญ่มีอุดมการณ์อนุรักษ์นิยม ต่างจากสสก้าวไกลเป็นคนรุ่นใหม่ มีอุดมการณ์เสรีนิยม ดังนั้นสสเพื่อไทยจำนวนหนึ่งอาจคิดต่างจากแกนนำพรรครุ่นใหม่อย่างอุ๊งอิ๊ง และเศรษฐา พวกเขาไม่กลัวว่าจะสูญพันธุ์หรือไม่ เพราะมีฐานเสียงทรัพยากรพร้อมสรรพ อะไรก็เกิดขึ้นได้ หากเป็นสถานการณ์การเมืองแบบปกติ พรรคอันดับสองอย่างเพื่อไทยก็มีสิทธิ์ตั้งรัฐบาลแข่งได้ตามกติกา แต่กระแสสังคมที่จับมัดให้เป็นฝ่ายประชาธิปไตย จึงต้องจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันก้าวไกลและเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยมีรากเหง้ามาจากพรรคไทยรักไทย ที่มีนายทักษิณชินวัตรเป็นเจ้าของพรรค ได้สร้างนักการเมืองรุ่นใหม่ ผสมกับพวกบ้านใหญ่ ซึ่งนโยบายแบบคิดใหม่ทำใหม่ ได้นำมาสู่ชัยชนะของไทยรักไทยสมัยนั้น ดังนั้นพรรคทักษิณไม่ว่าจะแบรนด์ไหน จะเน้นการแก้ปัญหาปากท้องชาวบ้าน ไม่เคยคิดแตะเรื่องการเมืองเชิงโครงสร้าง ไม่แก้มาตรา 112 ไม่ปฏิรูปกองทัพ ไม่ปฏิรูปการศึกษาและอื่นๆ ข่าวปล่อยดีลจบแล้ว เรื่องตำแหน่งประธานสภา อาจพลิกผันเป็นอย่างอื่นอีกก็ได้ เพราะสองพรรคนี้มีพื้นฐานทางอุดมการณ์ต่างกัน และเพื่อไทยมีเจ้าของพรรคชื่อทักษิณ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ